โอเคค่ะ ต่อไปเราก็ไปเลือกชุดกันเวลา 80 วินาทีนะคะ ตอนนี้ ชุดผู้หญิงอยู่ไหน หาชุดผู้หญิงไม่เจอ แล้วสวัสดีค่ะยูกับพบกับนิวเช่นเคยนะคะใน AVA GAME นะคะ วันนี้นิวอยู่ในเกม Roblox นะคะเองยู วันนี้นิวก็อยู่ใน map ของ Fashion Frenzy นั่นเองนะคะ เป็นการประกวดเดินแบบชุดเครื่องแต่งกายนั่นเองนะคะ วันนี้นิวก็จะมาประกวดกัน โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าสู่เกมแล้ว Start นี่ไง new game นะคะ ตอนนี้โอเคค่ะ มันก็จะ random นะคะว่าในธีมนั้นเนี่ยมันจะให้เราแต่งชุดอะไร โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า คือในแต่ละด่านมันจะเป็นธีมนะคะมาแล้วค่ะ Boring School Day โอ้ธีมนี้นะคะ เหมาะกับนิวมากเลยค่ะ นั่นก็คือธีมการเบื่อโรงเรียนนั่นเองนะคะ เราต้องทำหน้าเบื่อๆเข้าไว้นะคะ ในการที่จะไปโรงเรียนโอเค มาเริ่มกันแต่งกายกันเลยนะคะ Get ready นะคะ ซึ่งมันจะให้เราเวลาเรามาด้วยกันประมาณ 2 นาทีนะคะ ด้วยกันนะคะ ไปกันเลยนี่ค่ะมันจะให้เราชุดมาแล้วล้นนี้เลยนะคะ ตอนนี้นั้นเราก็ต้องไปโอ้เดี๋ยวนะโอ้ยเวลาน้อยมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องไปเลือกชุดก่อนแล้วกันเดี๋ยวนี้ขอเลือกชุดก่อนนะคะ ตรงนี้ตรงนี้โอเค ต้องจะเป็นชุดผู้หญิงนี่มาโซนผู้ชายนี่นะ เดี๋ยวนิวขอไปเลือก เป็นผมก่อนแล้วกันนะคะ ผมสีน้ำเงินไหมโอเค ผมสีน้ำเงินนะคะ ทำหน้าเบื่อเบื่อขอหน้าเบื่อเบื่อหน่อย อันไหนคือหน้าเบื่อเบื่อเนี่ย หน้าเบื่อเบื่อหน้าเบื่อเบื่อ โอ้อันไหนดี นี่ไงอันนี้ นี่แหละนี่แหละหน้าเบื่อเบื่อนะคะอันนี้โอเคค่ะ ต่อไปเราก็ไปเลือกชุดกัน เหลือเวลา 80 วินาทีนะคะ ตอนนี้ ชุดผู้หญิงอยู่ไหน หาชุดผู้หญิงไม่เจอ อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ไปเลือกชุดกันก่อนนะคะ โอเคหนูว่าออกเป็นธีมดำๆแล้วกัน นี่ ดีไหม ไม่เอาดีกว่า ชุดไหนดีอะ ชุดนี้ โอ้ย เดี๋ยวขอเลือกกันก่อนนะคะเวลาจะหมดแล้วตอนนี้ โอเค เอาชุดนี้แล้วกัน นิวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าออกธีมเบื่อๆมันจะเอายังไงดี โอเค เดี๋ยวไปเลือกรูปร่างก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ มันมีรูปร่างให้เราเลือกนะคะ ตอนนี้โอ้เวลาจะหมดแล้ว รูปร่างอยู่ไหน เมื่อกี้เห็นรูปร่างแวบๆนี่ค่ะ หรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่รูปร่าง รูปร่างอยู่ไหนนู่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 น หรือเปล่า เอามาไหนดีอะ อันนี้เหรอ อันนี้โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เวลาเหลือน้อยมากเลยค่ะ ไม่รู้จะเอาอ c เซสซอรี่อะไรมาใส่ดี ตอนนี้ เดี๋ยวนะ ขอเป็นหูฟัง หูฟังหูฟัง หูฟังอันไหนดี นี้ ทำไมมันใส่ไม่ได้โอเคได้มาแล้วค่ะตอนนี้หูฟัง เอาอะไรอีกอะตีมเบื่อเบื่อ โอ้ตายแล้วหมดเวลาแล้วเนี่ยเราก็จะเอาอะไรมาใส่ดีอีกเนี่ย ตอนนี้อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ยตายแล้วหมดเวลาแล้วค่ะโอ้โหตอนนี้นิวก็ได้ประมาณเท่านี้นะคะในธีม โอ้มาแล้วค่ะตอนนี้มีกรรมการคอยตัดสินด้วยนะคะเหมือน The Voice เลยมีกรรมการด้วยกัน3ท่านด้วยกันนะคะ โอเคในธีม Boring School Day นะคะเป็นการธีมเบื่อโรงเรียนนั่นเองนะคะโอเคเรามาดูกันว่านี่คนแรกมาแล้วค่ะ มาแล้วนี่มันก็จะมีให้เราโหวตด้วยนะคะว่าเราเนี่ยจะโหวตให้เขาเท่าไหร่ นี่โหวตให้3เลยค่ะ แต่เราไม่สามารถโหวตให้ตัวเองได้นะโอเคค่ะไปแล้ว คนต่อมาขอเชิญพบกับคุณอินนี่456โอ้คนนี้มาแบบล้นๆเลยนะคะ <laughs> มาแบบล้นมากเลยสงสัยจะแต่งตัวไม่ทันนะคะคนนี้ นี่ก็ให้1ดาวไปก่อนละกันนะคะ เอากดไม่ติด <laughs> โอเคค่ะท่านต่อไปเชิญพบกับคุณเดนิซ่าเฟนโอ้ยดูคนนี้สิคะ ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้น <laughs> หน้าบูดมากโอเคให้3คะแนนนะคะคนนี้ boring ก็คือหน้าบ่งบอกว่า boring หรือว่าเบื่อโรงเรียนมากๆเลยคนต่อไปพบกับคุณเซเว่นลาวันนีนา ผู้คนนี้ก็มาแบบล้นๆอีกแล้วนะคะก็เอาไป1ดาวพอนะคะเพราะว่าถือว่าแต่งตัวไม่ทัน ท่านต่อไปขอพบกับคุณฟรังสเตอร์บอย RBS โอ้โหคนนี้นะคะมาแบบอ้าวทำไมอยู่ดีเดินมาตรงนี้เลย <laughs> มาแบบว่าแนว พังๆหน่อยนะคะฮิปฮอปฮิปฮอปนะคะโอเคอ้าวโหวตไม่ทัน คนต่อไปก็คุณเพตามิฟาอุ้ยคนนี้มาแบบออกแนวเด็กเนิร์ดนะคะใส่แว่นตามาอันเบลเลอร์เลยโอ้โหดูสิ โหวตให้2คะแนนแล้วกันนะคะทำไมตัวเขียวอย่างนี้เนี่ยแล้วดูมือแบบว่าไม่ใช่สีเขียวด้วยนะคะ <laughs> คนต่อไปก็คุณฮาร์รี่ควินบูมาแล้วค่ะคนนี้ ก็ออกแนวง่วงนอนนะคะหน้าตาแบบว่าฉันพร้อมจะนอนตลอดเวลาโอเคให้3คะแนนแล้วกัน เมื่อไหร่จะถึงตาเราเดี๋ยวรอตาเรานะคะ คนต่อไปพวกคุณซุปเปอร์กาเนมว้ามาแล้วค่ะนิวมาแล้วยู มาแล้วมาแล้วมาแล้วเย้เย้เย้ หน้าตาบ่งบอกว่าเบื่อมากเลยนะคะ ขอมีคนโหวตเถอะนะ โอเคค่ะเรากลับข้างหลังเวทีไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาลุ้นกันว่าของนิวจะได้กี่คะแนนนะคะจะได้ลำดับ1 2 3หรือเปล่าคนต่อมามาแล้วค่ะโอ้มาในธีมโปเกมอนไม่ทราบว่ามัน Boring School Day ตรงไหนเนี่ย มาโหวตให้1คะแนนแล้วกันนะคะตรงนี้ มันไม่ได้ออกแนว boring เลย รู้สึกว่าตอนนี้จะหมดแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหมดหรือยังยังเหลืออีกนะคะ โอ้คนนี้มาเนี่ยบอกว่า ฉันไม่ได้เบื่อโรงเรียนเลยฉันพร้อมที่จะไปโรงเรียนมากแต่งตัวแบบชิคชิคมากเลยค่ะคือแบบไม่ได้เบื่อเลย อ๋อไม่ได้ออกแนวเบื่อนะออกแนวบอกฉันพร้อมจะไปโรงเรียนมากๆเลย อ่ะคนต่อมาคุณโซดูน่าได้โอ้นี่มาเป็นธีมโปเกมอนเป็นแฟนกับคนเมื่อกี้หรือเปล่าคะน่าจะใช่นะเพราะว่าเป็นโปเกมอนเหมือนกันเลยนะคะคนนี้ คือแบบแต่ละคนนี่ไม่ตรงธีมเลย <laughs> นิวก็โหวตไม่ถูกเลยว่าจะยังไงดีโอเคค่ะคนสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย คุณมีไบรท์นะคะคนนี้คนจะเป็นโอ้โห คนนี้ออกแนวบอกว่าร้องไห้แม่หนูไม่อยากไปโรงเรียนหนูเบื่อโรงเรียนโอ้โหออกแนวนี้เลยนะคะแล้วดูดิกางเกงไม่ใส่ด้วยนะประเด็นเนี่ยโอ้โหตายแล้วคุณเหมือนใส่แพมเพิร์สเลย น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า โอเคหมดแล้วนะคะมาลุ้นกันว่าใครจะได้ที่1 2 3เทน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 ว้าวนิวได้ที่3นะคะยู เย้เย้เย้ โอเคค่ะนิวได้ที่3นะคะได้มา9คะแนนนะคะลำดับ1ได้13ลำดับ2ได้11นะคะนิวได้9คะแนนแม่ก็ยังถือว่าดีนะคะติด1ใน3ถือว่ายังโอเคนะคะตอนนี้เราก็กลับมาที่ห้องเก็บตัวก่อนนะคะนี่จะเป็นห้องเก็บตัวของ Fashion Frenzy ของเรานั่นเองก็จะมีโอ้โหดูสิคะเป็นห้องเก็บตัวทุกอย่างเป็นสีชมพูหมดเลยนะคะให้มันเป็นสีชมพู <laughs> คนไหนเกิดทันเพลงนี้บ้างเนี่ยโอเคตอนนี้เราก็รอรับถอยหลังนะคะเข้าสู่การประกวดในธีมต่อไปนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นลำดับนะคะ นี่ค่ะลำดับนี่ค่ะว่าใครชนะที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะนี่ค่ะ ของนิวนะคะลำดับนี่ค่ะ ชนะ1ครั้งนะคะเหมือนว่าเราติด1ใน3เราก็จะชนะไป1ครั้งแล้วนะคะ โอเคค่ะตอนนี้เราก็รอต่อไปนะคะ รอเข้าไปในธีมต่อไปธีม popular นะคะ โอเคธีม popular แปลว่าฉัน hot อะไรประมาณนี้นะโอเค ตอนนี้เราก็ไปในธีมกันต่อไปเลยโอเคค่ะเรามาในธีมกันต่อไปเลยนะคะในธีมชื่อว่า popular นั่นเองนะคะ เดี๋ยวนิวขอเลือกชุดก่อนแล้วกันนะ นี่ค่ะเอาชุดแบบว่า อันนี้หน่อยละกันเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยละกันดูเป็นผู้หญิง popular นะคะตอนนี้นิวขอไปเลือกผมก่อนละกันผม อุ้ยเอานี้ดีกว่าค่ะนี่อันนี้นะคะนี่ รู้สึกว่าจะมีคนเอาผมเหมือนเราด้วยนะโอเคต่อไปก็ไปเอาหน้านะคะเอาหน้าเอาหน้าเอาหน้าหน่อยดีอุ้ยเวลาเหลือแค่70วินาทีเอาหน้าหน่อยดีเดี๋ยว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 โอ้ตายแล้วนี่เอาหน้าหน่อยดีคะ อันนี้ก็ได้นะข้างบน นี่ค่ะวิ่งวิ่งเลยวิ่ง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 โอเค วิ่งวิ่งแล้วเดี๋ยวนิวขอไปเปลี่ยนตัวก่อนนะคะ ขอเอาตัวที่มันแบบว่าเป็นดูเป็นผู้หญิงหน่อยแล้วกัน อันนี้แล้วกันนะคะ โอเคค่ะเป็นผู้หญิงเซ็กซี่นะคะในธีมนี้ก็เดี๋ยวไป เดี๋ยวนะขาดอะไรอีกอะ อ๋อฮะหูกระต่าย ใส่หูกระต่ายนะคะนี่ฟุ้งฟิงมากเลยค่ะโอเคโอเคโหเหลือ30กว่าวิแล้วตอนนี้เหลือ30กว่าวิ เอาอะไรดีอะ ขอปีกแล้วกันนะคะ เนี่ยปีกนางฟ้านะคะ วินี้มันต้องซื้อไม่ได้โอ้ตายแล้วเหลือแค่25วิ เอาไงดีอะ เลยขอโอ้ยเหลือ16วินะคะ ตอนนี้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว บางอย่างคือมันต้องซื้อนะคะ เราไม่สามารถเอาได้นะคะ บางอย่างต้องซื้อโอ้ตายแล้วไปอย่างนี้เลยไหมล่ะเนี่ย คือบางอย่างต้องซื้อนะคะโอ้ตายแล้ว โอ้ตอนนี้ไม่ทันนะนิวได้แค่นี้จริงๆนะคะเพราะว่าบางอย่างมันต้องซื้อนะคะ โอ้ตายแล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็รอเข้าสู่การประกวดนะคะ ไม่น่าติดอันดับแน่เลยนะคะ ตอนนี้คนที่หนึ่งได้แก่คุณบายบายโอเคค่ะ คนที่หนึ่งมาแล้วนะคะ โอเค ในธีมชื่อว่า Popular นะคะโอ้โหมาในแนวชุดราตรีเลยก็ว่าได้นะคะหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันแหวกกลางอย่างนั้นนะ <laughs> โอเคโหวต2คะแนนแล้วกัน อ่ะ โอ้ตอนแล้วนิวไม่น่าจะได้แน่เลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเงินไม่พอที่จะซื้อแบบว่าชุดนะคะโอ้โหคนนี้มาแบบอลังการมากเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวนี้โหวตให้เขาแล้วกันนะประมาณ4ดาวว้าว มีปีกด้วย เท่มากเลยค่ะ อ่ะรอคนต่อไป คุณเซเว่นลาวานิน่า อ่ะคนนี้มาแบบนี้อีกแล้ว <laughs> รอบแรกก็แบบว่ามาแบบล้นๆนะคนนี้1ดาวก่อนแล้วกันนะคะอ่ะก็ถือว่าใจดีนะโหวตให้ทุกคนเพราะว่าบางคนรู้สึกว่าจะไม่โหวต <laughs> โอเครู้สึกหัวน้ำตาลตัวฟ้าด้วยนะ โอเคค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็รอของเรานะคะ ของนิวนะคะคุณโรซี่เดอะแวมไพร์นะคะโอ้ คนนี้ก็ถือว่าโอเคนะโอเคเอาไป3ดาวเลย ถือว่าโอเคนะคะเอ้ามีคนบอกว่านะ <laughs> มีคนพิมพ์บอกว่าอังกฤษน่าเกลียดนี่เราอยู่ในธีม Popular นะคะ เดิน fashion week ในธีม Popular ก็มาดูกันว่านิวจะได้ที่เท่าไหร่นะรู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยแต่งตัวแบบว่าโอ้โห อลังการมากดูสิคนนี้ดิว้าวดูสิคะแบบเท่มากเลยคนนี้นิวรู้สึกว่านิวไม่น่าจะได้นะในครั้งนี้ แต่ครั้งที่แล้วเราได้ที่3ก็ยังถือว่าโอเคนะคะ อ่ะ โอ้โหแบบเท่มากเลยค่ะคนนี้ ต่อมาจะเป็นใครคุณยูนิเวอร์นะคะ Amazing โอ้โห ดูสิคะ แต่ละคนนี้แบบอลังการมากเลย ดูท่าแล้วสู้ไม่ได้นะโอ้โหมีปีกด้วยนะคะสีน้ำเงินโอ้โหเพราะว่าของบางอย่างนี่คือมันต้องใช้เงินซื้อนะคะ ซึ่งแบบว่ามาแล้วค่ะนิวแทนแทนโอ้โหมาเลย ชุดอะไรของนิวเนี่ย คือส่วนบนดูดีนะคะแต่ส่วนล่างนี่ดูไม่ได้เลยนะคะ โอเคค่ะกลับเข้าไปอายเขาอายเขา โอเค อ่ะ ต่อมาท่านคุณฮาร์รี่ควินนะคะโอ้โหคนนี้ก็เลิศสแบนตันอีกแล้ว โอเคนะโหวตให้เลย2ดาวนะคะ ก็ถือว่าเรายังใจดีนะโหวตให้เขานะแบบว่าให้ <laughs> เพื่อให้เขาเนี่ยคะแนนแซงเราไปได้นะ โอเคต่อมานะคะ จะเป็นใครคุณอินนี่456โอ้โห คนนี้ไม่ขอโหวตได้ไหมคือแบบว่ามาโลนมาก โอ้มาโลนมากๆเลยค่ะไม่ได้แต่งอะไรมาเลยนะ อ่ะรอคนต่อไปแทนเตอร์แดงคนสุดท้ายหรือเปล่า คุณพริ้งอะไรเนี่ยไพรลักษ์เหรอชื่ออะไรเนี่ย โอ้โหมาในแนวแบบว่าเท่ๆนะคะมีรอยสักด้วยนะนี่รอยสักหรือเกลื่อนเนี่ยโหตายแล้วดำเจียวโอเคค่ะก็รอกันต่อไป คนสุดท้ายหรือยังเนี่ยอยากรู้ผลคะแนนแล้วตอนนี้คนสุดท้ายหรือยัง มาแล้วค่ะ The winner ได้แก่ จ้าอุ้ยนิวได้ที่สอง โอ้ my god ขนาดแบบว่าอันนี้นะคะนิวยังได้ที่สองนะคะตายแล้ว ได้ที่สองนะคะได้16คะแนนโอ้โห คือแบบคะแนนเท่ากันหมดเลยนะคะดูสิคะแล้วนี่ได้ที่สองก็ได้แบบว่าชุดแบบว่าไม่ได้เรื่องมากเลยนะนิวได้ที่สองอ่ะโอ้ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่โหวตให้แหมขอบคุณจริงๆนะคะโอ้โห ตายแล้วเย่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 ได้ที่สองนะคะโอเคค่ะก็ <laughs> อันนี้เราก็มาพอประมาณนะคะวันนี้นิวก็มาเล่นใน map นี้นะคะชื่อ map ว่า Fashion Frenzy นะคะก็เป็น map ที่สนุกมากๆเลยนะคะก็น้องๆคนไหนก็สนใจเดี๋ยวพี่นิวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะก็มาเล่นกันได้ยูฮูวันนี้พี่นิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายพบกับพี่นิวได้ใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะยูฮูขอบคุณน้องที่เข้ามาเล่นด้วยนะคะขอบคุณด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายยูฮูสวัสดีค่ะขอบคุณที่กด subscribe นะคะเย้